ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคุณม่อนครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยนะคะ ทั้งอันนี้ก็ค่อนข้างที่สวยงามยืนในระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จุดอยู่นะคะ
ครับยังยืนเหนือได้อยู่นะครับ จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีนะคุณม่อน
ค่ะค่ะ
ถ้าจะให้ดีเนี่ยไปยืนเหนือหนึ่งสามศูนย์ห้านี่จะจะสวยมากเลย
อายะ <laughs> แหม
จะสวยมากครับจะสวยกว่านี้
หนึ่งสามศูนย์ห้าวันนี้หนึ่งสามศูนย์สองนะคะ
อ่าตอนนี้ลบแล้วฮะหนึ่งสองเก้าเจ็ด
เอาเมื่อเช้าไปไฮเนี่ยค่ะ
ครับครับแต่จริงๆถ้าถ้าผ่านหนึ่งสามศูนย์ห้าไปได้เนี่ยเอ่อจะดูว่ามีสิทธิ์ที่จะขยับต่อขึ้นไปได้อีกนะครับแต่ถ้ายังยืนไม่เหนือหนึ่งสามศูนย์ห้านี่คงจะแกว่งแถวๆนี้อยู่
แต่มัน แต่วันนี้ดึงตัวตัวใหญ่มากเลยคือปูนซีเมนต์ไทยหรือว่า เอส ซี ซี นะคะ
ครับ
ดึงขึ้นมาแบบบวกเกือบ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้
ก็ช่วยเยอะช่วยเยอะฮะมาช่วยเบาแรงน้องๆสื่อสารนะครับ
เออสิบสี่บาทตัวนี้ปันผลก็ได้
ครับมาเบาแรงน้องๆพลังงานนะครับไม่งั้นก็แย่เหมือนกันนะครับปล่อยกลุ่มแบงก์วัสดุก่อสร้างอสังหาทำงานวันนี้
วันนี้ตุ๊บตับตุ๊บตับทั้งทางด้านปูนใหญ่และ ที พี ไอ โพลีนแล้วก็มาในส่วนของอิตาเลียนไทยก็วิ่งตุ๊บตับมานะคะ
ครับ ครับใช่ใช่ครับก็ดูดีก็ขึ้นมาเยอะนะจากเมื่อวานปิดสามเจ็ดสี่สำหรับปูนใหญ่นะครับตอนนี้สามแปดแปดทีเดียวครับ
อืมอืม ค่ะค่ะ อ๋อ
ก็ก็ช่วยได้เยอะไม่งั้นก็อาจจะดูตลาดอาจจะอ่อนกว่านี้ได้นะครับเพราะต้องบอกว่าต้องบอกว่าตลาดเองก็มีการปรับตัวที่ดีขึ้นมาสองวันนะฮะที่ผ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยโอกาสที่จะเขาเรียกอะไรปรับ
อาจจะวูบเนาะแต่ว่า ค่ะ
นิดนึงนะครับเพื่อดูว่าจะยืนเหนืออย่างที่ผมเรียนอ่ะหนึ่งสามศูนย์ห้าได้แล้วค่อยตามกันอีกทีนึง
ค่ะ สลับตัววิ่งสนุกไหมพี่กัน
อะไรนะครับ
สลับตัววิ่งกันสนุกไหมสื่อสารกำลังลงให้ซื้อแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
สนุกฮะ <laughs> สนุกครับแต่ซื้อไม่ค่อยทันขายไม่ค่อยทัน
อ๋อค่ะดีแท็กนี่แอดวานนี่ก็ลงหนักนะคะ
ใช่ครับยังลงครับยังลง
อืมดีแท็กเอสดี
ก็คงคงก็คือทุกคนก็ให้ข่าวว่าเออยังกังวลในเรื่องของการตรวจสอบนะครับใบอนุญาตโทรศัพท์
ค่ะ
สามจี
ค่ะค่ะ
นะครับจริงๆแล้วก็เป็นหลายๆเรื่องเรื่องการตรวจสอบด้วยเรื่องของ Sell on Fact ด้วยหลายๆอย่างครับผม
ค่ะ อืมอืมถ้างั้นเองเมื่อพวกกลุ่มรับเหมาก่อสร้างขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วกลุ่มสื่อสารลงกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้คืออะไรคะ
ครับ อันไหนอันไหนนะครับอันไหนนะครับ
เอ่อกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้คืออะไรคะสลับตัววิ่ง
เอ่อกลยุทธ์ช่วงนี้ต้องบอกว่าเราก็คงต้องหาหุ้นที่ที่นอกกลุ่มใหญ่ๆพวกนี้เพราะว่าเขาสลับกันลง
อืมอืม
เราเรามาหาหุ้นอย่างที่เราเคยเล่นกันลงทุนกันดีกว่านะครับอย่างเช่นหุ้นที่ผมเคยพูดให้ฟังถ้าจำได้นะครับ
ค่ะ
ดี เอส จี ที นะครับ
อ๋อผ้าอ้อม
ดี เอส จี International ครับประเทศไทยผ้าอ้อมนะครับ
ดีเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งค่ะ
เอ่อถ้าเกิดใครจำได้เขาขายยี่ห้อ Baby Love นะครับแล้วก็ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ชื่อ Certainty นะครับคุณม่อนคงคงคุ้นเคยดีนะครับ
ยังยังไม่ได้ใช้ค่ะ
โอเคครับเขาเขาแล้วเขาขยายฐานออกไปในในในกลุ่มอาเซียนค่อนข้างมากนะครับโดยปีนี้ความหวังเขาและในปีหน้าก็อยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วประชากรเยอะที่สุดนะครับ
อืม
ซึ่งกำไรสุทธิปีนี้เนี่ยนะครับเขาคาดว่าจะบวกสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
year on year นะครับแต่แต่อาจจะเรียนนิดนึงว่า Q คิว สี่ เนี่ยอาจจะมีแผ่วบ้างเพราะอย่างที่ทุกคนทราบเหมือนแบงก์นะครับค่าการตลาดค่าอะไรมันจะเข้ามาอยู่ คิว สี่ หมด นะครับค่าโปรโมชั่นค่าอะไรเราจะมาให้อยู่ คิว สี่ เพื่อที่จะเดินต่อไปปีหน้านะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปีนี้เนี่ยนะครับกำไรโตแน่นอนครับผมปีหน้าก็ยังโตอยู่นะครับ
ค่ะ
สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่เรามองเอาไว้
ราคาพื้นฐานเท่าไหร่คะ DSGT
เออราคาปีหน้าเนี่ยนะครับ เราให้ไว้ที่ สิบสองบาทสามสิบ นะครับ
ตอนนี้เก้าบาทสิบตังค์นะคะ
ตอนนี้เก้าบาทสิบเก้าบาทสิบห้านะครับสายที่ดีคือต้องไปยืนเหนือเก้าบาทหกสิบนะครับ ถ้าไม่ผ่านเก้าบาทหกสิบเนี่ยงั้นช่วงนี้จะแกว่งประมาณนี้ครับแปดบาทเจ็ดสิบถึงเก้าบาทหกสิบมันจะเป็นช่วงแกว่งถ้าไม่ผ่านตรงเก้าบาทหกสิบไป
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ยังมี upside อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ผมถามนักเทคนิคมาให้ฟัง ครับยังมีครับยังมี upside แล้วก็เป็นหุ้นที่ดีแล้วก็น่าลงทุนครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังยังตามกันต่อที่จริงเราก็ตามเล่นมารอบนึงแล้วเขาก็พักตัวลงมานะครับ
ก็ อืม
ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ยังน่าตามเล่นได้ผมว่า
ตอนนั้นสิบสี่ สิบห้า นะ พี่กันให้ไปวิ่งกันไปที่โน่น แล้วก็ลงมาตรงนี้คืนนะคะ
ครับครับตอนนั้นราคามันลงเพราะมันมีการแจกหุ้นเพิ่มทุนด้วย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ปันผลด้วยใช่ไหม
จำได้ใช่ไหมครับแล้วก็ ครับครับปันผลด้วยและ adjust ลงมาครับผม
อืม
ก็ยังเป็นอะไรที่มองแล้วน่าจะยังมีเป็นเป็นหุ้นที่ growth stock ได้ดีนะครับ ผมว่าโตปีละยี่สิบปีหน้าโตสิบหกนี่ไม่ไม่ธรรมดาทีเดียว
อืม อืมค่ะ DSGT นะคะ
ครับ
หุ้นพระอ้อม
มันจะช่วยช่วยให้คือช่วยแก้เหงาได้นะครับไม่คือตัวหลักๆตอนนี้มันเล่นลำบาก
อืม ค่ะค่ะ
อืมเข้าไปเดี๋ยวเจอฝรั่งโยนยุ่งเลยทีนี้
อืม อืม อืม
นะครับ เราเราเราหาเลี่ยงเลี่ยงหุ้นตรงนี้ไปก่อนดีกว่า
หาหุ้นที่อยู่ อยู่ อยู่ข้างนอก ข้างนอกนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
คือเขาว่าข้างนอกคือใช่ไหม SET
ไม่ ไม่เป็นบลูชิพ
SET
ไม่เป็นอะไรเซ็ตร้อย
SET นอกเซ็ตร้อยนอกเซ็ตห้าสิบอย่างเงี้ยครับนะครับ
อ่า อ๋อค่ะ
เพราะต้องบอกอย่างอย่างที่บอกฮะปีหน้ากำไรโตเนี่ยคือแม้แม้กระทั่งบจนะครับทั้งทั้งตลาดเนี่ยที่เรามองไว้เนี่ยบจเนี่ยบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดเนี่ยปีหน้าโตสิบเจ็ด
ค่ะ ทั้งตลาด
ทั้งตลาดนะครับตัวนี้โตประมาณสิบหกก็ in line นะ
อืมค่ะ
นะครับก็อยู่ในเฉลี่ยที่ดีทีเดียว
อืม
นั้นตัวนี้ก็ผมมาถือลงทุนได้ก็ก็ดีมาก
ค่ะ ค่ะ ก็น่าสนใจสำหรับหุ้นพระอ้อม ซึ่งพี่กันก็ตามมาโดยตลอด แล้วก็เป็นหุ้นที่พื้นฐานด้วยนะคะ
ใช่ครับเราผมก็พยายามตามแล้วก็หาจังหวะให้ด้วยหมายถึงว่าถ้ามันขึ้นไปมากแล้วเราก็ก็ไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ไปเล่นแล้วก็เดี๋ยวพอหุ้นเขาลงมาปรับตัวได้สักพักมีการเทคนิคเริ่มสอแววเราก็หยิบมันขึ้นมาอีกที
อืม ก็ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ
ใจเย็นๆนะคะ
ครับ
หุ้นบางตัวก็ค่อยๆทยอยในการลงทุนกันก่อนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ค่ะ หุ้นพระออมนี่ก็ต้องบอกเป็นหุ้นที่มาเรื่อยๆ แล้วก็มีสตอรี่กันต่ออีกเรื่อยอีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามีกระแส
ยังมีฮะยังมีมาครับเขาเขาเรื่องของ growth เขาแหละครับที่ที่จะดีนะครับ
ค่ะ
ก็ในช่วงนี้วันนี้วันที่หนึ่งอ่ะช่วงนี้ตามข่าวก็นักลงทุนส่วนใหญ่ก็มองหาข่าวอะไรช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
หกอย่าลืมสหรัฐเลือกตั้งประธานาธิบดีใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
สำหรับวันที่วันที่สองนะครับไทยจะมีการประกาศดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สหรัฐเองก็ประกาศการว่างงานอัตราการว่างงานเดือนตุลานะครับ
ค่ะ
เรามาดูว่าตัวเลขจะเป็นยังไงในเรื่องของของปัญหาการว่างงานของสหรัฐ
อืม ค่ะค่ะก็
นะครับ
ก็เป็นตัวเลขที่กำลังเกิดขึ้นปลายสัปดาห์นี้นะคะ ต้นเดือนของพฤศจิกายนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์นี้ที่ว่าเราน่าจะต้องจับตามองกันนะครับ
ค่ะ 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 พี่การแล้วงานในวันที่สามวันเสาร์นี้เจอกันแล้วนะคะ
ครับผมก็เนี่ยทั้งหน้าทั้งตาทั้งรอทั้งทำกันบ้านไปรอไปครับอยากให้ถึงวันเสาร์เร็วๆนะครับ
อืม จนนาทีสุดท้าย
จะได้ ครับครับก็ก็พรุ่งนี้จะนั่ง นาทีสุดท้ายหาหุ้นที่ทีเด็ดที่สุดไปในงานนะครับเพื่อให้ท่านนักลงทุนได้เอาไปเราไปคุยกันเออปัจจัยพื้นฐานเป็นยังไงปัจจัยเทคนิคเป็นยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
จังหวะที่น่าสนใจทำไมถึงน่าสนใจซื้อครับผม
อืมอืมค่ะค่ะ ตอนนี้เอ็มฟินันเซียไซรัสก็โด่งดังกันมากเหลือเกินนะคะ หลังจากหุ้นไอ
ครับ
พี โอ แต่ละตัวออกมานะคะ
ครับครับก็ก็ดีครับ
อืม
ไอ พี โอ ที่เราทำมาก็คือได้ประโยชน์ทั้งทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ก็มีหุ้นเข้าไปจดทะเบียนเพิ่มมากขึ้น Market Cap ก็เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม สร้างกระแสนะคะ
ลูกค้าที่จองหุ้นก็ได้กำไรกันไปด้วยนะครับแถมเจ้าของบริษัทที่เอาหุ้นเข้ามาจดทะเบียนก็ได้สตังค์ได้ทุนเอาไปขยายกิจการ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
การจ้างงานก็จะเกิดผมว่ามันก็เป็นประโยชน์กันทุกฝ่ายนะครับที่มีหุ้นจดทะเบียนมากๆก็ยิ่งดีนะครับเรื่องภาษีภาษีก็เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ค่ะค่ะ
นะครับผมคิดว่าก็ดีต่อบ้านต่อเมืองเราทั้งนั้นครับผม
<laughs> ค่ะ แล้วก็นักลงทุนเองก็สนใจที่จะเข้ามาลงทุนมาเล่นในตลาดหุ้นกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงนี้
ครับช่วงนี้ผมเห็นก็คน
ค่ะ
ลงลงมานะลงทุนกันเยอะนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าใครคงเคยได้ยินอย่างมีเดี๋ยวนี้เรามีกลุ่มนะ วี ไอ ฮะ
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาเองเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกจะศึกษาเรื่องหุ้นกันเยอะมาก
ค่ะ
นะครับ
กระแสทุนของโลก
อาจจะเหมือนเป็นบทเรียนแรกๆที่คุณพ่อคุณแม่อยากจะให้สอนวิธีการลงทุนการดำเนินกิจการนะ
อืมค่ะ
การวิเคราะห์การอ่านเพราะว่าการลงทุนในหุ้นมันต้องอย่างที่คุณม่อนทราบมันต้องรอบตัวเหมือนกันนะ
ค่ะ กลยุทธ์กลเม็ดเคล็ดลับ
นะครับ ครับมันต้องใช้มันต้องใช้เหมือนกันช่วงนี้
ค่ะค่ะ
ต้องบอกว่าลงทุนสมัยนี้มันปาเป้าไม่ได้แล้ว
อืม ต้องเจาะเจาะไปเลยนะคะว่าลงทุนอะไรเพื่ออะไรและมองเหตุการณ์อย่างไรบ้างนะคะ
นะครับ ต้องเจาะครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะบาง sector บางอุตสาหกรรมในตลาดเองนะคะ คุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านนะคะ เหมือนว่าเป็นดาราในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้จะมีมากมายเปลี่ยนแปลงกันแล้วแต่เทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็วันเสาร์เนี่ยนอกจากเราไปดูแนวโน้มนะครับเดือนพฤศจิกาธันวาแล้วก็ดูไปแนวโน้มหาหุ้นกันนะครับแล้วเรามาคุยกันว่าเอ๊ะไอ้ลงทุนที่เขาทำวิจัยวิเคราะห์กันมาว่ามันประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับเราอาจจะมาถกกันมากกว่าว่าเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยไหมนะครับและวิธีการเนี้ยทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จเรามาคุยกันวันเสาร์ครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อืมอืมเพราะว่าในช่วงรอบปีสองปีที่ผ่านมานะคะ พี่กันคะ
ครับ
หุ้นไทยเองก็มีบริษัทที่สามารถทำสถิติโตเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หลายๆตัวเกิดขึ้นนะคะ สตอรี่เหล่านี้เองนะคะ
ใช่
ที่เราจะเป็นแลกเปลี่ยนกันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับก็ต้องบอกโอ้หุ้นไทยนี่ต้องต้องบอกว่าผมว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับตัว return เนี่ยนะครับ
ค่ะ
return นี่น่าจะดีน่าจะดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
นะครับในในในช่วงนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรายการของเราจะมีการเฉลิมฉลองบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยให้กับนักลงทุนทุกท่านช่วงปลายปี เดือนแห่งความสุขติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆว่าเกิดอะไรขึ้นและวันเวลาไหนที่เราจะนัดกันด้วยนะคะ
ครับสนุกสนุกที่สุดครับฉลองหุ้นขึ้นเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นไม่ขึ้นเราก็จะฉลองกัน เพราะเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง คือเดือนธันวาคมนั่นเองที่รายการ Business Line Life จะมีกิจกรรมเป็นพิเศษสำหรับทางด้านนักลงทุนทุกท่านก็ติดตามกันต่อเนื่องนะคะ
อืมโอ้จำได้จำได้ปีแล้วที่พูดใช่ไหมที่ที่ที่พารากอนใช่ไหมฮะ
คริสต์มาส อีฟ <laughs> ฉลองคริสต์มาสนะคะ เฉลิมฉลอง
ครับ
ปีนี้ก็ยังมีกิจกรรมดังกล่าวไว้ให้กับนักลงทุนทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ
ครับครับ
มีสนุกสนานกันทั้งวันรอบนี้ทั้งวันกันนะคะ
อืม ครับครับครับเยอะเยอะคนเยอะจำได้ว่า
ต้องจองที่นั่งด่วนๆเลยนะคะกับพี่วันเลยแหละ
ใช่จำได้จำได้จำได้คนเยอะจริงๆฮะ
<laughs> ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าซื้อของมาซื้อของพารากอนเอ้ามางานคุณม่อนเนี่ยนะ
ค่ะค่ะสนุกสนุก
เยอะครับเยอะต้องบอกว่าเยอะครับ
เฮฮาปีนี้ทั้งวันรอบนี้เอาให้สะใจเลยค่ะพี่กัน
อืม อืมครับครับดีเลยครับ
นะคะ เราจะมีฉลองทั้งรอบเช้ารอบบ่ายกันนะคะ
อืม
สนุกสนุกกันนะคะพี่กันก็วันเสาร์นี้ก็พร้อมแล้วนะคะในเรื่องราวของข้อมูลเทรนหุ้น
พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ
แล้วก็จะมีหุ้นบิงโก
อ่าแน่นอน
<laughs> ให้กับนักลงทุนด้วยนะคะ
มีครับมีครับมีแน่นอนครับ
อืมนี่แหละสไตล์ของคุณกัณฑรา ลดาวัลย์ ณ อยุธยาที่จะเจาะลึกเจาะจงกันกับทางด้านแฟนๆรายการโดยเฉพาะกันแล้วก็เป็นพิเศษมากๆนะคะสำหรับทางด้านแฟนๆรายการ Business Line Life ที่เจอกันที่โรงแรมดารายนะคะ
ครับผม
เนี่ยพี่การเตรียมพร้อมทางเราก็เตรียมหมอดูหมอแม่หมอหมอหมอหมดแล้ว
โอ้ครบเลยนะเนี่ยมีทั้ง
<laughs> ค่ะหมอหุ้นด้วยไหมพี่
มีทั้งหุ้น มีหุ้นมีหมอดูสองอันเนี้ยคู่กันรับรองฮะ
เออ
ลงทุนแน่นอนละเพราะบางเรื่องนักวิเคราะห์ก็ตอบไม่ค่อยได้เหมือนกัน
หมอดูหมอหุ้น เนาะบางเรื่องก็ตอบไม่ได้มันเกิดอะไรดวงดาวดวงไหนทำไมหุ้นเหล็กก็มาหุ้นปูนก็ไปเออมันเป็นแล้วแต่
ครับหรือบางบางเรื่องเราพูดกันขำๆบอกบางเรื่องไม่กล้าพูดให้หมอดูพูดไป
วงเขาเรียก <laughs>
แล้วส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นักวิเคราะห์พูดไม่ค่อยจดหมอดูพูดจดเยอะ
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ก็แปลก
ดวงดาวกำลังมาแล้วปลายปีเนี่ยดาวในช่วงปลายปีอ่ะหุ้นตัวไหนขึ้นดาวไหน
เออ อืมเป็นไปได้เป็นไปได้นะไปฟังไปฟังหน้าฟังก็เอาให้เป็นข้อมูลนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ อืมการลงทุนก็ต้องให้ชีวิตมีความสุขค่ะพี่กันบางครั้งบางคราวเราก็อย่าลืมที่จะให้มีความสุขกันถึงแม้ว่าเราจะติดหุ้นก็ตาม
ครับ อ่าใช่ใช่ไว้เดี๋ยวผมเดี๋ยวไว้ไว้ไว้ในงานผมไปเล่าอะไรให้ฟังโดยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อมีประเทศหนึ่งเขาใช้หมอดูเนี่ยนะครับดูหุ้นนะครับดูในการใช้วันเดือนปีของตั้งบริษัท
ค่ะ ค่ะ โอ้
นะครับ
เจ๋ม
อ่าและอีกคนหนึ่งให้นักวิเคราะห์ลงทุนให้อีกคนให้เด็กลงทุนให้มาดูกันใครชนะเดี๋ยววันเล่าให้ฟัง
ค่ะมีจริงๆเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ
ครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะพี่การแล้วพี่การคะ สิ่งหนึ่งก็คือเห็นว่าบริษัทพี่การเนี่ยฟินันเซียไซรัสตอนนี้ได้รับความนิยมจากนักลงทุนกันมากมาย
ครับ ครับ ครับ
เข้ามาเปิดพอร์ตกันท่วมท้นเหรอคะ
ก็ท่วมท้นครับก็ยังท่วมท้นอยู่ครับก็ต้องขอขอบคุณครับขอขอบคุณทุกท่านที่ที่ให้ความกรุณานะครับ
ค่ะ
เราก็ยินดีที่จะรับใช้อยู่ตลอดครับผม
ถ้าหากนักลงทุนแฟนรายการพิเศษจะมีเจอพี่กันในวันเสาร์นี้ ทางบริษัทพร้อมที่จะดูแลไหมคะ
ครับครับพร้อมครับพร้อมครับ เตรียมเตรียม
ค่ะ เตรียมความพร้อมนะคะ
ครับเตรียมความพร้อมครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ